สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ
ผมนั่งดูเนี่ย
Pick a Card นะคะ
รู้สึกเสีย self เลยนะ
อี พี ที่เก้าสิบค่ะ
ผมนั่งดูก็แบบเฮ้ย ทำไมตูไม่รู้เรื่องอะไรเลยวะ
อ๋อขอโทษเก้าสิบเอ็ด นะคะอีพีเก้าสิบเอ็ดนะคะ
คือก็พอเข้าใจแหละว่าแต่ก่อนตูก็โง่
บอกรักไปเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ
แต่คือมันไม่น่าจะโง่ขนาดตูจำอะไรไม่ได้เลยป่ะ
อธิษฐานนึกถึงพระคุณบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบอกชื่อนามสกุลในใจอธิษฐาน
เรารู้สึกก็แบบ มิน่า ทำไมทุกวันนี้เรายังไม่ได้เป้าหมายตามที่เราต้องการ
ขอเรียกเจ้ากรรมนายเวรคนที่เราไปรักเขานะคะ
สักพักหนึ่ง เสียงหนึ่งในสมองมันก็บอกออกมา
บอกรักไปเขาจะรู้สึกยังไง
บ้า
อ่ะเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ เองอะเรียนรู้แต่สิ่งที่หาเงินได้
นะคะ กองหนึ่งค่ะ
ส่วนในสิ่งที่หาเงินไม่ได้
โอ้เขาก็จะรู้สึกดีนะคะตามภาษาคนเจ้าชู้มีทางเลือกเยอะแบบเขาค่ะ
ต่อให้ย้ำเท่าไหร่เองก็ไม่จำหรอก ไม่ต้อง อย่า
นะคะ
ไปโทษตัวเอง
ต่อไปคนกองที่สองนะคะคนกองที่สอง
ถ้าเกิดคุณเก่งสู้เขาไม่ได้
อู้คนกองที่สองนะคะแม่หมอก็เลือกกองนี้น่าดีใจมากๆเลย
คุณแค่รู้สึกว่าจริตมันไม่ตรง
เมื่อกี้แอบดีใจไปแล้วล่ะยกนึงนะคะ
กับสิ่งที่คุณต้องทำ
มันก็เลยความดีใจมันก็เลยแบบเกินละ
คุณจำข้อหนึ่งที่ผมพูดได้ใช่ไหม
เอ่อกองที่สองถ้าเราบอกรักไปเนี่ยเขาก็จะรู้สึก
มันไม่ใช่ทุกคนที่พยายามเท่ากันแล้วจะรวยเท่ากันทำไมหรอ
ว่า เหมือนมันแบบเหมือนเรากับเขาเนี่ยใจตรงกันน่ะนะคะรู้สึกรู้สึกว่าเออเราก็รักเขา
มาตรฐานของความสำเร็จในชีวิตมันวัดจากความรวย แล้วคุณจำเป็นที่จะต้องสำเร็จในทุกๆอย่างหรอ
เขาก็รักเราเหมือนกันน่ะเขาจะรู้สึก
มันมีใครมากำหนดบทบาทตรงนั้นเอาไว้กับตัวคุณอย่างนั้นน่ะเหรอ
เขาจะรู้สึกดีใจและมีความสุขนะ ว่าเออสิ่งที่เขาคิดมันตรงกันนะคะ
คุณจะต้องพิสูจน์ ไปทำไมมากมาย คุณจะต้องสำเร็จ
อืมจริงเหรอคะ
เพื่อให้ใครยอมรับว่าคุณสำเร็จ
ต่อไปกองที่สามค่ะ ถ้าเราบอกรักไปเนี่ย เขาจะรู้สึกแบบ
คือบางครั้งชีวิตของคนเราอ่ะ
ซึ้งมากๆเลยนะคะ
มันอาจจะมีความสุขที่เรียบง่ายกว่าที่คุณคิดก็ได้
แล้วก็แบบเหมือนกับว่าแบบอบอุ่นนะคะ
คนถึงชอบถามว่า
อบอุ่นซึ้งใจประมาณนี้นะคะกองสามนะ
ความสุขตอนที่มีห้าสิบล้าน
ต่อไปกองสี่ค่ะ
กับตอนที่มีสองร้อยล้าน
บอกรักไปเขาจะหงุดหงิดซะงั้นนะคะหงุดหงิด
และตอนที่มีพันล้าน มันต่างกันขนาด
อารมณ์เขาจะสวิงนะคะทำไมเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้นะคะกดกองสี่นะ
ผมบอกว่ามันอาจจะอยู่ในบริบทกับสิ่ง
ต่อไปกองห้าค่ะ
แค่นั้นเอง
บอกรักไปอ่ะ เขาจะรู้สึกกลัวรู้สึกแบบ
แต่ถ้าคุณถามใจผมอะ
รู้สึกกลัวเราอะนะคะ ก็ครบแล้วขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมค่ะ
ที่จะมีเงินเยอะมากกว่านี้อีกมหา